The Host หนังเริ่มต้นที่แม่น้ำฮันในกรุงโซลเกาหลีใต้ โดยการเปิดตัวเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในห้องทดลองของทหารอเมริกาในปี 2000 เมื่อทหารอเมริกาคนหนึ่ง สั่งให้ทหารทำลายสารเคมีที่รั่วไหลลงไปในแม่น้ำ จากการกระทำนี้ทำให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ถูกเรียกว่า monster หรือ The Host ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายปลาหมึก มีลำตัวใหญ่และมีขาหมื่นกรงเล็บที่แข็งแรง 10 ปีหลังจากนั้น เรื่องราวมุ่งไปที่ครอบครัวพัก ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำฮัน พวกเขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น พักอยู่ พ่อของครอบครัว เขาเป็นเจ้าของร้านขนมในตลาดพักแชยอง ลูกสาวที่เป็นนักเรียน พักดันซู พี่ชายที่รักน้องสาวและพักมอนกี พ่อของพักฮโยน วันหนึ่ง พักแชยอง ลูกสาวของพักฮโยน ถูก The Host จับตัวไปในขณะที่ครอบครัวกำลังใช้เวลาร่วมกันริมแม่น้ำครอบครัวที่ตกใจและสับสนอย่างมากเมื่อพบว่าเธอถูกพาไปยังที่ซ่อนของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดตัวนี้เริ่มออกล่าและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า มันโจมตีผู้คนในเมืองและทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ แต่ความจริงคือมันไม่ต้องการฆ่าผู้คนทั้งหมด มันแค่ต้องการจับเชยอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษามันไว้ในที่ซ่อน ครอบครัวของพักออกเดินทางเพื่อช่วยแชยอง ซึ่งเธอถูกจับไว้ในอุ้งมือของสัตว์ประหลาด และพวกเขาต้องหาวิธีเอาชนะมัน ในขณะเดียวกันรัฐบาลเกาหลีเริ่มแทรกแซง เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นวิกฤตมหาชน เมื่อกระทรวงสาธารณสุขและทหารถูกส่งเข้ามาจัดการกับสัตว์ประหลาดนี้ พวกเขา